สวัสดีผีจับหัวครับผม ไม่หยาบคายนะครับผม ผีจับหัวเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ผัวจับ นี่ครับผม มันจะเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะ โอ้ย บ่หยาบคายเลยครับเนาะ นี่ครับผม มันอยู่ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ โอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวเราสิเลี้ยงไหมครับนี่ ปล่อยบ่อทิ้งไว้ครับ มันเบิดฤดูกินแล้ว โอ้ย ฤดูอยากตะมุงอยากเบี้ยวแล้วครับเนาะ นี่ครับ มันอยู่ประมาณนี้ละ นี่ครับผม มื้อแลงสิส่งเรื่องไปเข้าไปยูทูบครับ ประมาณเดือนนึงเขาสิประเมินออกมาครับ จักสิได้บ่ได้ บ่ได้ก็ได้รถเนาะ นี่ครับผม ถ้าผมใส่มัน แต่ว่ามันมีโฆษณาเข้าเลยนะครับ จักได้บ่ได้เนาะ แต่โฆษณาเข้าหลายตัวหรอ นี่ครับผม ประมาณนี้เนาะ นั่น นั่น ไม่ได้ซาร่า ไอ้นี่คือตัวหยัง เปิดอาลาแล้วครับ นั่นเข้าหูแล้ว นี่ครับผม โอ้ นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่เป็นแม่พันธุ์ที่ผมมาอธิบายฟังทีนึงแล้ว อันนี้แม่กับลูกครับ อันลูกตลอดครับผม วันนี้ขอเห็นแค่หน่วยตานะครับผม มันเป็นความลับของทางราชการครับผม <laughs> บ๊ายบาย ผู้สาวส่ำน้อย จะกุ๊กจะ สวัสดีครับผม